สวัสดีครับผม <coughs> วันนี้ ผมก็ได้เช่าเหรียญวัตถุมงคลของหลวงปู่แสงมาครับ ก็ไปแบ่งพี่เข้ามานะครับ ก็ไม่เยอะ ไม่เยอะ บ่หลายดอก พระผง กับยังเนี่ย ลูกแก้ว ลูกแก้ว ลูกอมวิเศษ <laughs> ก็เป็นเหรียญครับ เดี๋ยวผมจะพามาดู องค์นี้ชอบมากเลย นี่ผมชอบมากเลยครับ พระผงรูปเหมือนหลวงปู่แสงนะครับ รุ่นมรดกหลวงปู่แสงครับ โอ้ย นี่ไงนี่ รุ่น สวย สร้างสวยนะ เอิ้นอย่างรุ่นเก้า เก้าอะไรวะ <laughs> บารมี เก้าบารมี เก้าแผ่นดิน รุ่นเก้า หลวงปู่แสง ญาณวโร เข้าพรรษาตลอดไตรมาส อะไรเนี่ย ปี 61 อำนาจเจริญ นี่นี่นี่ เห็นบ่นี่ งาม <coughs> องค์นี้นะครับ องค์นี้พิเศษคือมีเส้นเกศาของหลวงปู่ผสมอยู่ ฝังตะกรุดหนึ่งดอก ยังมีเส้นเกศาหลวงปู่ ใส่ละ นี่นี่ เส้นหนึ่ง เส้นหนึ่งมีเยอะนะ เดี๋ยวผมดูก่อน มีหลายเส้นอยู่เด้ นี่นี่นี่ เส้นหนึ่งอยู่นี่ นี่ เส้นเกศา เกศาหลวงปู่นะครับ นี่เส้นหนึ่ง หลายอยู่ตัว ส่องดูก็จะมีเยอะอยู่ มีหลายเส้นอยู่ โอ้ สวย สวย ชอบ จะเช่ามา นี่ ตรงนี้สวย แล้วก็อันนี้เป็นอย่าง หลวงปู่แสง 100 ปี ธาตุดินน้ำลมไฟ เก้าบารมี เก้าแผ่นดิน 1 กันยายน 60 นะครับ นี่นี่ ดินน้ำลมไฟ เพิ่นว่า แสง 100 ปี ก็เป็นพระผงท่าน ก็สวยอยู่ สวยอยู่เดี๋ยวละเนาะ มีเส้นผมบ่ เดี๋ยวผมส่องก่อนนะ องค์นี้ก็สวย <coughs> สร้างได้สวยเหมือนกันครับ โอ้ งามอยู่ 100 ปี ปี 60 63 ฉันรอ 105 ปีแล้วติคั่นเนาะ ปี 60 โอเคอยู่ สวยอยู่ งามอยู่ <laughs> ชอบศรัทธา ก็บูชามา นี่ก็ปู่แสง แสงเดียวกันนั่นแหละครับ จันทะอะไรโชโตอะไร แต่ก็เป็น ผมสอบถามมาแล้ว เป็นหลวงปู่แสง แสงเหมือนกัน อันนี้ปี 63 แสงเดียวกัน มีสองฉายาคนว่า แสงจันทร์ อันนี้ก็ศิษย์อุบล อันนี้เป็นรูปเหมือนมั้งเนี่ย ผงรูปเหมือน ศิวลี <laughs> เข้ามาก็เก็บมาไม่ได้แกะดู <laughs> นี่ก็ได้เช่าเหรียญ นี่ก็สวยอยู่นี่ กล้องมันทำไมไม่ นี่ รุ่นสมปรารถนาตัวนี้ หลวงปู่แสงตัวนี้ แสงญาณวโร รุ่น 4 พระผงรุ่น 4 รุ่น 4 หลวงปู่แสง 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 เช่ามาไว้บูชาบ้าง แจกมั่ง ขายมั่ง <laughs> อันนี้เป็นลูก น่าจะเป็นลูกแก้ว ลูกอมอหย่างบ่เนี่ยเนาะ แกะไม่ออก หลวงปู่แสงญาณวโร มันจะเป็นลูกอมอะไรของท่านสักอย่างนี่แหละ นี่ก็เป็นเหรียญหยดน้ำสวย ปู่แสง แสงเดียวกันนะครับ นี่แสงเดียวกันนั่นแหละ จันทโชโต แสงนิมิต ยโสธร ปี 64 ผมสอบถามมาแล้ว หลวงพ่อแสงท่านมีสองอันนั้นตัว สองสายยางตัว อันนี้ก็เป็นหลวงปู่แสงคือกันนะครับ สวยๆ เลย อันนี้รุ่นอะไร รุ่นโชคดีรับพรปีใหม่ ปี 61 นะครับ หลวงปู่แสง จันทโชโต เก้าบารมีเก้าแผ่นดิน วัดป่าอรัญญาวิเวก บ้านไก่คำ ศิษย์เพชรสร้างถวาย แสงเดียวกันนั่นแหละ กล้องมันไม่ชัดอะ สวยเนาะ สวยเนาะพี่เนาะ โอ้ นี่ฝังตะกรุดสวยงามมากเลย นี่เช่าพระผง เช่าพระผงท่านมา สนใจก็แบ่งให้บูชาอยู่นะครับ แบ่งให้บูชาอยู่ ถ้าจะสนใจ โอ้ ตรงนี้งามตอน หน้าเหมือนท่านมากเลย ปีอันนี้ปีอะไร ปี 58 58 ตัวนะ ปู่แสงญาณวโร โอ้ ผงรูปเหมือนรุ่นนี้ก็พอหาได้อยู่ แต่ก็ทุกวันนี้ก็ราคาแต่ก่อนไม่แพง ทุกวันนี้ก็ขยับขึ้นเรื่อยๆ เรื่อยๆ วันนี้ก็ได้เช่าเหรียญ อิหยังก็เหรียญอิหยัง เหรียญรุ่น 1 แต่ยังมาไม่ถึง ไม่ใช่รุ่น 1 สิ รุ่นอะไรวะ เช่าแต่ยังมาไม่ถึง <laughs> ดูไปดูไปดูไป รุ่นนะ รุ่นอะไรเอ่ย ที่เช่ามาวันนี้ โอนเงินไปแล้ว รุ่นมหาลาภ มหาลาภ รุ่นมหาลาภซะหน่อย วันนี้ได้เช่าเหรียญรุ่นมหาลาภมาหนึ่งเหรียญ โค้ดพิเศษเพิ่นว่า อ้ายลาวว่าโค้ดพิเศษ สร้างแค่ 100 เหรียญ เดี๋ยวนะ ผมหารูปแป๊บนึง แต่พระยังมาไม่ถึง ยังมาไม่ถึง ยังมาไม่ถึง นี่ไง หลวงปู่แสง หลวงปู่แสง หลวงปู่ ผู้ใดอาจารย์ หลวงปู่แสง ญาณวโร จันทโชโต องค์เดียวกัน องค์เดียวกัน นี่วันนี้ผมได้เช่าเหรียญรุ่นนี้มาครับ เหรียญมหาลาภ มหาลาภ มหาลาภ หลวงปู่แสง เขาบอกว่าสร้างเพียง 100 เหรียญ เป็นโค้ดพิเศษ แต่จริงๆ รุ่นนี้สร้าง 20,000 เหรียญนะครับ แต่โค้ดพิเศษจะมีแค่ 100 เหรียญ ผมก็เลยได้ตัดสินใจเช่ามา แบ่งพี่เขามา ในเฟซบุ๊ก <laughs> แฮงกันแน่นอนเลยเนาะ อ้ายแล้วบอกว่าเขาเล่นกัน 3,000 กว่าบาทแล้ว ผมขอแบ่ง ผมขอแบ่งสัก 2,000 2,500 เพิ่นบอกว่า เอ้ย ซื้อมาแล้ว 2,400 เพิ่นว่า งั้นเอา 2,700 <laughs> คนรู้จักกัน สวยอยู่ สวยอยู่ครับ นี่นะครับพี่ๆ สร้าง จำนวนการสร้าง 20,000 เหรียญ แต่โค้ดพิเศษมีแค่ 100 เหรียญ เหรียญธรรมดาก็ 2,000 กว่าบาทแล้วครับ โค้ดธรรมดา รุ่นมหาลาภ เนื้ออัปปะกะ เขาก็เล่นหากันเนาะ โอเคครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะพี่นะ เดี๋ยวจะแบ่งๆ แบ่งๆ <laughs> โอเคครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ